สวัสดีครับท่านผู้ชมครับหมอณัฐโภชนาการนะครับวันนี้มี เนื้อหาสำคัญที่คนไทยแล้วก็แพทย์ไทยหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์ควรจะได้ฟังแล้วก็ได้แชร์ให้กับคนที่คุณรักนะครับวันนี้เป็นคำแนะนำที่ได้จากการประชุมแล้วก็การเผยแพร่ในเรื่องของการวัดความดันในแนวทางการรักษาใหม่จากยุโรปนะครับซึ่งออกตีพิมพ์ในวันที่ 30 สิงหาคม 2024 ก็มีประเด็นที่น่าสนใจที่ประชากรไทยคนไทยบุคลากรควรจะได้ทราบติดตามไปกับคลิปนี้นะครับ ได้ถามไปในตัว FC นะครับว่าความดันของคุณแต่ละคนเป็นอย่างไรนะครับก็ไปดูในตัว Facebook นะครับก็มีคนตอบมาพอสมควรนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ควบคุมความดันนะครับในอันนี้ก็ได้ราวๆสักไม่เกิน140 90นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่เราคุ้นเคยกันมาดีนะครับแล้วก็จำนวนหนึ่งก็เป็นคนที่ความดันดีมากเลยนะครับคือต่ำกว่า120 70แล้วก็มีจำนวนหนึ่งที่ความดันอาจจะสูงโอเวอร์วังไปบ้างแล้วก็มีจำนวน น้อยนิดนะฮะที่ความดันเกิน160 100นะครับในขณะเดียวกันในทาง YouTube ก็เช่นเดียวกันนะครับก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะครับทีนี้ ต้องเรียนก่อนนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอปัญหาว่าการรักษาความดันเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงจากข้อมูลขนาดใหญ่ในทั่วโลกนะครับในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานะครับเราเกิดปัญหาว่าบางครั้งเนี่ยแพทย์แต่ละท่านหรือการรักษาแต่ละท่านเนี่ยบางทีอาจจะยังใช้ไกด์ไลน์หรือแนวทางการรักษาที่เป็นการรักษาก่อนหน้านั้นอยู่บ้างนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราปรับการรักษาหรือการได้ฟังคลิปหมอณัฐในคลิปนี้เนี่ยก็จะทำให้คุณได้เข้าใจมากขึ้นแล้วก็ย้อนกลับมาดูตัวเองว่าเราควรจะต้องระมัดระวังอย่างไรนะครับวันนี้คลิปนี้เนี่ยเป็น แนวทางการรักษาที่เราได้มาจากการตีพิมพ์เมื่อวันที่ 30 สิงหาที่ผ่านมาของยุโรปนะครับมีประเด็นที่หมอณัฐเห็นว่าเข้าได้กับคนไทยแล้วก็มีที่เข้าไม่ได้เหมือนกันนะครับก็จะเล่าถึงประเด็นที่เข้าได้กับคนไทยก่อนนะครับแต่เดิมเนี่ยข้อที่1เนี่ยคือเราเชื่อว่าความดันที่ดีเนี่ยคือไม่เกิน140 90นะครับแต่ต้องเรียนให้กับทุกคนแบบนี้ก่อนนะครับว่าเวลาที่เราไปคลินิกหรือไปโรงพยาบาลเนี่ยอยากให้เราจดจำค่าความดันหรือว่าจดบันทึกค่าความดันที่วัดได้ในโรงพยาบาลกลับบ้านมาด้วยนะครับค่าความดันเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่ค่าคงที่เช่นเกิน140อันตรายต่ำกว่า140ปกติมันเป็นตัวเลขต่อเนื่อง นะครับเหมือนน้ำหนักอ่ะไม่ได้แบบว่าน้ำหนักตรงนี้อ้วนน้ำหนักตรงนี้ผอมเลยมันไม่ใช่ตัวตัดแต่ว่าทุกๆมิลลิเมตรประหลอดของความดันที่คุณเพิ่มขึ้นนะครับก็จะเพิ่มความเสี่ยงในการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรได้อันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่เขาอยากจะเปลี่ยนไม่อยากจะใช้คำว่าโรคความดันนะฮะเพราะว่าถ้าโรคความดันก็คือมีจุดตัดสูงเกิน140ต่ำกว่า140เป็นการจุดตัดแล้วก็อาจจะทำให้คนไข้บางคนเกิดความชะล่าใจใช่ไหมครับซ้ำร้ายไปกว่านั้นก็คือบางคนเนี่ยบอกว่ารู้สึกเราไม่ปวดหัวไม่มีอาการนะครับซึ่งจริงๆไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่าความดันเนี่ยบางครั้งความดันสูงแต่ก็ไม่มีอาการเพราะว่าคนไข้คนนั้นทนได้หรือว่าเส้นเลือดคนนั้นทนได้อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นอย่าไปมองถึงตัวอาการเป็นหลักนะครับให้มองโดยภาพรวมทั้งหมดนะครับวันนี้เกณฑ์ใหม่ที่ใช้เนี่ยผมคิดว่าเข้าใกล้เคียงกับประชากรไทยพอสมควรนะฮะคือเขาพยายามจะบอกว่าการลดความดันเนี่ย ต่ำๆเนี่ยมันก็มีข้อดีแต่มันก็มีข้อเสียนะแต่ว่าการลดความดันต่ำๆเนี่ยแต่เดิมเราก็คือว่าถ้าวินิจฉัยความดันโลหิตสูงจริงๆก็คือตั้งแต่ตัวบน140มิลลิเมตรประหลอดเนาะเวลาเราวัดเนาะใช่ไหมครับหรือตัวล่างมากกว่า90เขาตัดคำว่าและออกไปนะครับความหมายคือว่าถ้าความดันตัวบนคุณไม่สูงแต่ตัวล่างสูงแล้วก็วัดซ้ำหลายๆครั้งแล้วยังสูงอยู่เนี่ยอันนี้ก็อาจจะเข้าข่ายการเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะครับแต่สิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงไปก็คือว่า คนที่มีความดันอยู่ราวๆ120ถึง139ตัวบนนะครับและตัวล่าง70จนถึง89จากเดิมที่เขาเปลี่ยนเป็น อะไรไม่รู้นะฮะตอนนี้เขาเขียนว่าเป็นความดันเริ่มสูงนะครับหรือบางภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า elevate blood pressure นะครับเพื่อเป็นการเตือนเฝ้าระวังให้กับคนที่มีความดันตรงในช่วงค่าประมาณนี้ในกราฟนี้นะครับว่าให้มีความระมัดระวังทีนี้ในกระบวนการรักษาเนี่ยเขาก็พูดอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าไม่ได้แบ่งช่วงอายุไม่ว่าคุณจะมากจะน้อยจะชายหรือจะหญิงใดๆนะครับแต่พยายามให้คุณเนี่ยสามารถที่จะควบคุมความดันได้ดีนะครับโดยที่เป้าหมายในการรักษาเนี่ยแต่เดิมเราบอกว่าพออายุถึงวัยหนึ่งแล้วเนี่ยความดันสูงบ้างก็ได้นะครับซึ่งหลายๆท่านอาจจะมีความเชื่อแบบนั้นว่าจะอะไรกันนักกันหนากับเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ในปัจจุบันนะครับในไกด์ไลน์นี้เขียนไว้ว่าควรจะลดความดันตัวบนให้เหลือไม่เกิน130นะครับแต่มีคำสำคัญทางด้านล่างว่า ความดันที่ต่ำเกินไปในบางคนโดยเฉพาะผู้สูงวัยเนี่ยเขาอาจจะเกิดอาการวูบเวียนหัวแล้วหมดสติแล้วอันตรายก็ได้ดังนั้นจำเป็นที่จะต้องปรับไปในแต่ละคนนะครับว่าเขาทนได้กับสภาพแบบนั้นหรือเปล่าเพราะว่าการปรับเพิ่มยาบางชนิดอาจจะทำให้ตัวบวมไม่สบายตัวหรือเกิดปัญหาค่าไตผิดปกติได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องเรียกว่าปรับ tailor-made หรือปรับไปในแต่ละคนแต่อย่างไรก็ตามควรจะได้มีการโอกาสในการสื่อสารกับแพทย์เจ้าของไข้นะครับทีนี้ประเด็นความยากก็คือว่าถ้าเป็นในหลายๆโรงพยาบาลที่คนไข้เยอะมันก็อาจจะมีระยะเวลาค่อนข้างน้อยนะครับดังนั้นการวัดความดันด้วยตัวคุณเองก็มีความจำเป็นนะครับทีนี้สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือว่า เราเวลาที่เรากินยาความดันนะครับอย่างที่คนไข้หลายๆคนกินยาแล้วชอบอดยาเพราะว่าเชื่อว่าหมอจะเจาะเลือดอันนี้ย้ำสำคัญว่าไม่ต้องอดยาความดันนะครับไม่ควรจะงดยาความดันเพราะว่าเป้าหมายที่สำคัญคือคุณหมออยากรู้ว่ายาที่คนไข้ใช้อยู่นั้นสามารถจะควบคุมความดันได้ดีหรือไม่อย่างไรนะครับดังนั้นย้ำสำคัญว่าเวลาคุณไปโรงพยาบาลคุณไม่ต้องอดยาถ้าคุณกลัวจะลืมการกินยาคุณกินยาความดันโลหิตถึงแม้ยาตัวนั้นที่เป็นยาความดันนะครับเขาบอกให้คุณกินหลังอาหารเช้าคุณกินเปลี่ยนมากินเป็นก่อนอาหารเลยก็ได้หรือตื่นนอนแล้วกินเลยก็ได้นะครับ สิ่งที่สำคัญตรงนั้นก็คือการกินให้สม่ำเสมอมากกว่านะครับถามว่าต้องตรงเวลาไหม8 โมงเป๊ะไหมอาจจะไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นแต่ว่าก็ควรที่จะต้องเรียกว่าฝึกระเบียบวินัยในการทานยาความดันด้วยเพราะจะได้ไม่ลืมนะครับนี่น่าสนใจนะครับว่า ในกรณีของความดันเนี่ย ถึงแม้ว่าคนคนหนึ่งเดินเข้ามาเหมือนกันแต่ว่าคนคนนี้มีโรคที่เป็นอื่นๆนอกเหนือจากความดันเช่นเป็นภาวะไตเสื่อมอย่างมากนะครับอันนี้ไม่ได้เขียนชัดเจนว่าเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเสื่อมอย่างมากส่วนใหญ่คนก็จะมีระดับ3 4 5อะไรเงี้ยครับกรณีนี้อาจจะเข้าข่ายเป็นไตเสื่อมระดับ4อะไรเงี้ยครับก็อันนี้ก็ต้องสื่อสารกับแพทย์ดูนะครับเป็นเบาหวานหรือมีคอเลสเตอรอลสูงหรือเคยเกิดเส้นเลือดในสมองแตกหรือตีบตันแล้วคนกลุ่มเหล่านี้เนี่ย การลดความดันให้ต่ำลงจะช่วยทำให้เขาลดความเสี่ยงในการเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตครั้งถัดไปได้นะครับอันนี้ก็สำคัญมากดังนั้นในเกณฑ์อันนี้เนี่ยก็พยายามที่จะบอกว่าคุณก็น่าจะมีความดันที่140 ใช้ไม่ได้แล้วอาจจะต้องต่ำกว่านั้นแต่ก็ต้องพยายามดูว่าเป็นอย่างไรนะครับคนทั่วๆไปที่อายุไม่ถึง40 ปีนะครับควรจะวัดความดันทุกๆ3 ปีนะครับคุณสามารถจะวัดที่โรงพยาบาลก็ได้นะครับคุณจะสามารถวัดที่บ้านห้างร้านต่างๆที่มีเครื่องวัดความดันก็ได้เพราะอย่างน้อยควรจะได้รับการวัดความดันด้วยเพื่อป้องกันอะไรฮะความดันที่ขึ้นซึ่งไม่มีอาการใช่ไหมครับก็ความดันก็ไม่ควรจะเกิน 120/70 สำหรับประชาชนไทยนะครับทุกคนนะครับในขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณอายุเกิน 40 ปีไปแล้วเดี๋ยวนี้ผมคิดว่าเครื่องวัดความดันไม่ได้ยากนะครับแต่ว่าเครื่องวัดความดันผมต้องเรียนก่อนว่าการใช้เครื่องวัดความดันที่เป็นการวัดที่นิ้วหรือเป็นการใช้สมาร์ทวอชเนี่ยความเที่ยงตรงมันยังไม่ค่อยดีนักนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไม่แนะนำให้มีการวัดมาตรฐานซึ่งในเอกสารนี้แนะนำให้เป็นการวัดความดันที่ท้องแขนตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คือคนที่ความดันขึ้นก็ต้องดูกันไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ category นี้ก็คือความดันที่ดีตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าอยู่ที่ประมาณ 120/70 แล้วนะครับไม่ใช่ตัวเลขที่ 140 90 นะครับความดันทั้งหมดนี้ที่หมอนัทเล่าเนี่ยไม่ได้แปลว่าความดันขึ้นต้องใช้ยานะอย่าเข้าใจผิดนะครับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมีส่วนสำคัญในการช่วยในการลดความเสี่ยงในการเป็นความดันและก็ลดความเสี่ยงในการเริ่มใช้ยาโดยไม่เหมาะสมได้เหมือนกันนะครับคนที่วัดความดันคนที่เป็นความดันนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นโรคไตนะครับควรจะได้รับการตรวจไตที่เรียกว่าครีเอตินีน eGFR หรือโปรตีนในปัสสาวะซึ่งอันนี้ต้องเอาปัสสาวะไปตรวจนะครับซึ่งมาตรฐานในประเทศไทยก็มีตัวชี้วัดตรงเหล่านี้อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดคุณยังไม่เคยปีปีนึงไม่เคยได้ตรวจปัสสาวะเลยอาจจะต้องลองปรึกษาแพทย์เจ้าของไข้ดูว่าได้มีการตรวจหรือเปล่านะครับเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปีนึงตรวจครั้งหนึ่งมันก็ไม่ได้มากมายแล้วมันอยู่ในชุดสิทธิประโยชน์ของการรักษาอยู่แล้วนะครับทบทวนกันนิดนึงนะครับการวัดความดันสมมติว่านี่คือ home base นะครับการวัดความดันเนี่ยควรจะอยู่ในห้องที่เงียบนะครับไม่เกินพักประมาณสัก5นาทีนะครับเสร็จแล้วก็วัดความดันในภาพนี้ถ้าดูรายละเอียดก็คือเขาบอกว่าให้วัดความดันที่แขนซ้ายซึ่งมันใกล้หัวใจใช่ไหมครับในท่านั่งแต่จริงๆคุณสามารถวัดด้านขวาได้นะครับซ้ายกับขวาไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะครับแต่ควรจะห่างกันไม่เกิน10มิลลิเมตรประหลอดในตัวบนหรือตัวล่างนะครับถ้าเกินก็มาพบแพทย์อาจจะมีประเด็นอะไรบางอย่างหรือความเที่ยงตรงของตัวเครื่องก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยให้มีการวัด2ครั้งเพราะการวัดครั้งแรกมักจะสูงและตื่นเต้นให้วัดห่างกันประมาณ 1-2 นาทีแล้วก็วัดใหม่แล้วก็กดปุ่มใหม่นะครับ โอเค แล้วก็เวลาวัดเนี่ยแนะนำเหมือนกันนะครับ เนื่องจากเราไม่รู้ว่าคนไข้บางคนความดันจะสูงเช้าเป็นคนแบบ morning person หรือเป็น dinner person ดังนั้นเราจะวัดความดัน 2 ครั้งคือเช้าและก็เย็นนะครับ แล้วก็อย่างน้อยนะครับประมาณ 3 วันต่อสัปดาห์ แล้วก็โดยเฉลี่ยแล้วก็คือ ideal คือดีที่สุดก็คือ 7 วันคือวัดทุกวันนะฮะเพราะว่าเครื่องวัดความดันมันก็เสียแค่ค่าถ่านถูกไหมครับ เสร็จแล้วก็ดีที่สุดก็คือน่าเสียดายมากเลยนะว่าบางครั้งเราไม่ได้วัดแล้วก็มาให้แพทย์ดูนะครับซ้ำร้ายกว่านั้นก็คือว่าในโรงพยาบาลบางแห่งเราอาจจะไม่มีเวลาแพทย์อาจจะไม่มีเวลาดูคนไข้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองพยายามพูดคุยสื่อสารเรื่องเหล่านี้นะครับ โดยที่ความดันที่น่าจะต้องระมัดระวังคือในการวัดที่บ้านเนี่ยมันจะต่ำกว่าที่โรงพยาบาลสัก 5 มิลลิเมตรประหลอด เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ตัวเลข 135 85 นะครับ แต่อย่างที่บอกไปในตอนต้นว่าพอ 120 กว่ามันก็เริ่มสูงละนะครับ ส่วนในการวัดในโรงพยาบาลเนี่ยก็บางทีโรงพยาบาลก็เร่งรีบ หรือบางทีโรงพยาบาลให้เราไปเสียบวัดแขนเองเนี่ยครับ ก็แนะนำอย่างนี้ครับว่าให้เราทำแบบเดียวกับที่บ้านคือการนั่งนิ่งๆอะไรเงี้ยครับ แต่เวลาในการวัดเนี่ยเราวัดครั้งแรกถ้ามันยังสูงอยู่ ก็ให้เว้นไป แล้วก็วัดครั้งที่ 2 ที่ 3 แล้วเอาค่าเฉลี่ยของ 2 3 มาให้แพทย์ดูก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่สำคัญ นี้ในส่วนของการป้องกันอันนี้สำคัญมาก แล้วก็ผมเซอร์ไพรส์มากนะครับ คือในหัวข้อนี้เขียนไว้ว่า การที่จะควบคุมความดันไม่ใช่แค่การลดการกินเกลืออย่างเดียวนะครับ คือของที่เป็นเกลือหมายถึงว่าเกลือที่เป็น table salt เนี่ยเขาอยากให้เราจำกัด อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราควรจะต้องทำอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าเกลือพวกนี้ยังอยู่ในเบเกอรี่ เพราะว่าในผงฟูมันก็จะเป็นอะไรฮะโซเดียมไบคาร์บอะไรพวกนี้นะครับ มันก็ยังเป็นเกลืออยู่ แต่สิ่งที่เป็นชิ้นที่ผมไม่ได้เห็นก่อนหน้านั้นนะฮะ ก็คือในนี้บอกว่าให้ลดการบริโภคน้ำตาลด้วย ทั้งๆที่เป็นโรคความดันน้ำตาลก็ต้องระวัง คนไข้หลายคนก็บอกว่าความดันไม่ได้เป็นเบาหวานไม่ได้เป็นก็เลยกินน้ำตาลปกติ ในนี้เขียนไว้เหมือนกันว่าน้ำตาลอาจจะมีความเกี่ยวโยงกับในเรื่องของการเป็นความดันหรือไม่อย่างไรนะครับ โดยหลีกเลี่ยงการทานเครื่องดื่มนะฮะ เน้นในเครื่องดื่มเลยนะฮะ เพราะว่าเรารู้ว่าเอเชียปัจจุบันเนี่ยเราทานเครื่องดื่ม แล้วก็ของหวานหรือขนมตบท้ายเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็กินอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นนานๆครั้งนะครับ แล้วก็พยายามจำกัดการกินนะครับ ทีนี้พยายามระมัดระวังในเครื่องดื่มในประมาณนั้นที่อยู่ใน soft drink นะครับ หรือในน้ำผลไม้ เพราะหลายคนมองว่าน้ำผลไม้เนี่ยอาจจะมีวิตามิน แต่จริงๆแล้วถ้ามองอ่านข้างกล่องดีๆนะครับ มันก็จะมีปริมาณน้ำตาล ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลแท้น้ำตาลอะไรก็ตามที่มันแทรกอยู่ในนั้นก็ต้องมีความ ระมัดระวังนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเราอยากจะลดความดันในคนที่มีภาวะไตเสื่อมอย่างเงี้ยครับ ก็แนะนำว่าอาจจะมีการทดแทนโซเดียมโดยการเพิ่มโพแทสเซียม ซึ่งโพแทสเซียมส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในครับผลไม้ไทย เช่นกล้วย ไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าถ้าเกิดมีน้ำตาลในเลือดสูงก็ต้องระมัดระวังพวกนี้ด้วย เพราะบางคน sensitive กับตัวผลไม้พวกนี้นะครับ ท้ายนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยมีคนอายุมากค่อนข้างเยอะนะครับ เขาบอกว่าก็ต้องมีการปรับกันไป เพราะว่าการลดความดันมีข้อดีก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าทำให้คนไข้คนนั้นเนี่ย นอกเหนือจากการใช้ยาเยอะแล้ว แล้วก็กินบ้างลืมบ้าง รวมถึงการลุกแล้วเกิดความดันวูบลงไปจนทำให้เกิดหน้ามืดล้มหัวแตกถึงขั้นมีเสียชีวิตได้อย่างเงี้ยครับก็ต้องมีการปรับในแต่ละคนด้วยเหมือนกันดังนั้นเนี่ยการใช้เทคนิคทางการแพทย์ในการพูดคุยคนไข้จำเป็นมากนะครับในการที่จะโน้มนำทำให้เขาสามารถควบคุมโรคเหล่านั้นได้มันไม่ใช่เป็นเรื่องของการใช้ยาโดยตรงเพียงอย่างเดียวนะครับและย้ำสุดท้ายนะครับว่าการออกกำลังกายก็มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่ามองว่าคุณต้องไปวิ่งมาราธอนนะฮะเหมือนกันเหมือนผมนะครับหรือว่าจะต้องไปออกกำลังกายอย่างหนักแค่คุณขยับร่างกายอยู่บ้างแค่นี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการดูแลสุขภาพนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถถามหมอณัฐได้หลายช่องทางนะครับวันนี้ก็ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์กับวงการแพทย์แล้วก็คนไข้อย่าลืมกดติดตามหมอณัฐเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ